สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับทีมงานมาอยู่สวนไอ้สมบูรณ์เห็นแล้วนะครับ เนอะ เดี๋ยวคงจะได้ขึ้นเสากันแล้วนะครับ ตี้ก้อนเจียดมีดนี่มันใจ้หยังเนอะ <laughs> มันใจ้ลาบจิ๊นนะ เมนูตามฤดูกาลครับ นี่นะครับ นี่เขาจะทำแกงเห็ดห้านะครับ หรือว่าเห็ดตับเต่านะครับเนาะ นี่ไปเซาะได้นะครับ ซื้อเอา
ภาษาอีสานเห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง อ๋อ ภาษาอีสาน
ภาษาไทย ภาษาไทย
เห็ดตับเต่า ทางเหนือเฮาฮ้องเห็ดห้านะครับ วันนี้เฮาจะแกงกัน กินป้องปี๋ป้องเดือน นี่สตูดิโอเฮาคงจะแป๋งควบวอนี่ละนะครับ เจ๊เทียนบอก <laughs> แป๋งจานเข้าไปเนี่ย แป๋งจานเป๋นอันระเบียงยื่นออกไป โอ้ ใส่จะเหมาะแต๊นะครับ ไป แล้วก่อนอื่นนะครับ จะแกงเห็ดห้าก็ต้องมีส่วนประกอบตี้จะใส่แกงนะครับ ไปก่อนจะปาไปเก็บนะครับ โอ้ น้อยในสตูดิโอเฮานี่ใผมักผักละเนอะครับ เนอะ นี่มาแอ่วเด้อครับ นี่ ยอดอ้วนๆ ทั้งนั้นเลย เต็มทั้งสองฝั่งเลยครับ ผักละหรือผักชะอมเนาะ ครับ หาเก็บผักแกงใส่เห็ดห้านะครับ นี่กะ
ใช่จ้ะ
นี่นะครับ ยอดต้นหมากเม่านะครับ มันเหมาะสำหรับแกงเห็ดห้าขนาดนักนะครับ ทางอีสานบ่ฮู้เปิ้นฮ้องผักหยังบ่ฮู้นี่เนาะ นี่นะครับ มันเป๋นใบอย่างนี้ เก็บเอายอดอ่อนมัน
ยอดอ่อน
ครับ ใส่แกงเห็ดห้า อันถ้าบ่มีก็ใส่อันนั้นก็ได้นะครับ ส้มป่อยเนาะ ส้มป่อยมีอยู่ก่ะพี่
ส้มป่อย
ใส่อีกก็เข้ามาก่ะ
เอาละ
น่ะ นี่นะครับ จิกอุ่นเล่นผักละผักชะอมนี่นะครับ ยอดเหมาะนะครับ มีทุกอย่างเลยครับ ก๋วยเตี๋ยว อยากกิ๋นตำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ ตำมะละกอเนาะ บรรยากาศยามแลงครับวันนี้ อากาศฮ้อนนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ฝนจะตกบ่ตกบ่ฮู้ช่วงนี้เนาะ ครับ อ้าว เดี๋ยวก่อนเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปล้างเห็ดก่อน เตอะ นี่แป๋งก้างผักนะครับ คงจะแป๋งยื่นเข้าไปในไอ้เนาะ ควบนี่เนาะ เนี่ย ห้างอะ ห้างตี้ทำกับข้าวเนาะ เอายื่นเข้าไปหน่อย กะ เสาแป้แหละ วิศกะ วิศวกะทั้งนั้น <laughs> โอ้นี่ เดี๋ยวขอติดตามนะครับ วันฝังเสาเข็ม <laughs> วันนั้นอย่างก็มันจะเสาเข็มอะ วันเอาเสาลงหลุม <laughs> วันว่าอย่างอะ เสาเอก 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 อันนี้เจ๊เทียนมันจะมา อันนี้ก็พอครับ ตัดนี่พอ เขาจะเอากิ๋นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ
มันคือฮ้อนแท้
นี่เจอขี้ดินขี้หยังมันติดมาตวยเนาะ นะครับ มันปัด โหตีนมัน เก้ามัน
เอามันเป็นเสื้อก็ได้เนี่ยเนาะ
เออ เพาะได้เนี่ยไผ เพาะได้นี่รวยแน่ครับ เห็ดนี่นะแปง นั่นนะครับ
ล้างอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะล้างให้มันกำแล้วมาผ่ามันกำนะครับ นี่ครับ ได้หมกเม่านะครับ เหมาะกับเห็ดห้านะครับ
อร่อย
ได้แล้วเนาะ คัดเอาขี้ดินออกกำนะครับ ดินจะติด นี่คือวิธีการนะครับ กินกับ
นอนเฝ้าว่าพวกนี้นะ
กินกับยาฆ่าเชื้อเปิ้งก่อนนี่ เปิ้งหมดละเนาะ เป็นหยัง ฮะ นี่นะครับ
เอาหน่อยเดียวก็ได้
ได้จัดหลายนะครับ มาดูสูตรทำน้ำพริกแกงเห็ดห้านะครับ ก็มีข่านะครับ ตะไคร้ กระเทียม นี่ใจ๊แกงพริกสดนะครับเนอะ พริกขี้หนูนะครับ นี่นะครับ ยายเทียนว่ารับรองเด็ดแน่นอนสูตรนี้
เดี๋ยวจะใส่ใบนั่นตัวเอง
ใบยะนางอีกอะ น้ำใบยะนาง
น้ำใบยะนาง
เออ แต่
ลองเบิ่งสุดแล้ว
<laughs> เห็นดู ตามฤดูกาล ปงปีปงเดือน เสียดายทีมงานเอาไปซอกบ่ได้นี่ ได้หวังเปิงตลาด <laughs> กาด ใส่น้ำใบยะนางตวย ใส่น้ำปลาร้าตวยเนาะ
แม่น
ป้าโธ่ สุดยอดครับ ส่วนประกอบแหมอย่างนะครับ ใบยะนางนะครับ
เครือดิ บ่เป็นแบบ มีตัวนี้ มีตัวนี้ เอ๊ะ ใบตัวตัว
มันจะเป็นเครือนะ อันนั้น
สู้ได้
มา เอาใบ
เออ เอากี่ใบได้ปะ
นักอะ นัก นักอะ สักกำ
ตัดได้ดอก บ่ ปิดเกียร์อยู่
เออ เก็บแต่ใบ เนี่ย มันได้ประโยชน์กับเอี้ยนะครับ ความสูง
ติด
สิทธิ์พี่มาได้นี่ ที่ไว้ตุ้ยมานะครับ ส่วนมากบ้านเฮาจะใส่พริกแห้งเนาะ นะครับ แต่นี่สูตรนี้จะใส่พริกขี้หนูนะครับ กะปิเหรอ ใส่อีกอะ
ฮะ
กะปิ
กะปิ ใส่ห้าแล้วเนี่ย
เจ๊เทียน ถ้าเฮาใส่ห้าเนี่ย แอนกะปิเฮาต้องใส่ก็ได้เนาะ
ใส่อย่างละหน่อยก็ได้ มันจะได้หอม
อ๋อ กะปิอย่างละหน่อยก่อน เดี๋ยวได้หันสูตรนึ่งอึ่งซะครับว่า จะได้ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ พอดีติดธุระ เนี่ย
กะปิลงไป
เออ อึ่งนี่มันต้องมาทำเมนูนึ่งเนาะ หมดแล้ว หมดแล้วอะ <laughs> ที่นี่ใบยะนางนะครับ ตำ คั่นเอาน้ำสักหน่อย
โอ้โห อีกไม่หลายอยู่ ยางนะ เหนียว เหนียวเหลือเกิน เออ ถ้าอยากเล็ดเด็ดอยู่
เนาะ เด็ดอะ
นั่น
มีแนวกรองละ
อุ้ย เปิดแก๊ส อุ้ย
นั่นละ ตัวเอากรองให้รถ
ใบยะนาง เห็ดนี่มันจำเป็นต้องใส่น้ำนักแหละ
อ่ะ เดี๋ยวใส่พริกหน่อย เดี๋ยวเปิดแก๊ส
พริกแกงนะครับ ที่ตำไว้ สูตรนี้ก่ำลังเคยหันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศบ้านทุ่งนะครับ แกงเห็ดห้าตวย กินกันตี้สวนนะครับ ตุ้งนะครับ บรรยากาศสบายๆ นะ แลงแล้วนะครับ ลมเย็นๆ คนก็อยากให้ฝนตกอะ <laughs> ส่องอึ่ง
ส่องอึ่ง
เวลาแกงนี่นะครับ เราต้องใช้เวลาน้อยครับ น้ำเริ่มออกมาแล้วนะครับ เห็ดห้า ต้องให้สุกๆ นะครับ เห็ดนี่นะ โอ้ ขนาดน้ำปลาร้ายังไม่ได้ใส่เลยนะนี่นะ ใส่น้ำปลาร้ามาด้วยนะครับ เฉพาะขาดส้มก็คือบ่าเม่านะครับ ต้องใส่ใบบ่าเม่า ยอดบ่าเม่านะครับ มันมีบ่าเม่าก็เอาส้มป่อย
ใบเม่านะครับ
มันเปิ้งกันเนาะ
สีเริ่มเปลี่ยน ส้มเอา
บ่าเม่า
เอาละครับใบเม่า
ยอดบ่าเม่า นี่ครับ
ใส่นักๆ ไอ้บุญมันมัก
ใช่ นั่นละ ฝ่ายเสบียง <laughs> ลากคอมันมา
รถยางหัว รถอะไรยางลงอ่ะ ซาเล้ง ซาเล้งยางหัว เออ ซาเล้งไง มารถคันนี้ไป
รอส้ม <coughs> รสส้มของยอดบ่าเม่าออกนะครับ เข้ากันได้ดี
เอา
สักครู่ครับ
สากใบเม่านะ
<laughs> ถ่ายทำอีนี่ ดูอีสีดิมักเนาะครับเนาะ เห็ดห้านะครับ อยู่ต่างบ้านต่างจองบ่ได้กินเห็ดกินหยังนะครับ นี่ก็ปีก็ได้กินช่วงนี้นะครับ ปลายฝน ช่วงต้นฝนนะครับ ฝนตกเมื่อคืนเนาะ แดดออกเมื่อวันนี่นะครับ จังออกละเห็ดห้า
ผงชูรส
แผนกเสบียงนี่ต้องห่วงครับ พร้อมเสมอ มือล้างถ้วย <laughs> จับทีมงาน
มือลิ้น คุณลิ้น
เออ คุณลิ้นพร้อม เอาไหม เอาไหม
ขวดสองสามแม่งแล้วนะ
<laughs> สิที่หายวิทย์นี่กะนัดกันเจ็ดดีอะ แกงเห็ดห้าก็บ่เคยมา
มากกว่า
นี่นะครับ หน้าตา เดี๋ยวก่อนจิ้มก่อนสักชิ้นหนึ่งครับ สุกหรือยังนะครับ เทสดูก่อน
เป่าหน่อย นี่คือเป่ากันนี่ ฮ้อนละ
แข็งอยู่ก่อ
แข็งอยู่
ลองกำ
ครับ
ใจเย็นนะครับ ต้องหื้อสุกนะครับ ต้องแข็งหื้อสุกนะครับ เห็ดห้านี่นะ อ่ะ ใส่ยาฆ่าเชื้อท่าก่อน <laughs> แรงละ แต่วันก็กาบแก้วแล้วครับ
ไอ้บุญมาจับเดี๋ยว
เออ เนาะ ครับ นี่ก็ใส่น้ำปลาร้านะครับ ลงไป ถึงว่ามันละเนาะ
จิ้มนะครับ คน
โอ้ ตันหันเลยครับ ใส่มาดับบึก
เสียงออกอันนี้
อุ้ย นะ ว่าจะแปลงห้างกันนี่นะ ลงข้ามตกหลุมแล้วไง
ตกหลุมว่าจะตกน้ำนะ
เดี๋ยววันเสาร์มาช่วยกัน ลงเสาร์อีก เสาร์ว่าง
มาละ มาละ นิดนึง
น้อยครับ
เนี่ย
เออ อ่ะ
เพราะว่า
หวานไปแล้ว
หวานไปแล้ว ใส่หม้อกันเปิ้งได้
แล้วกูดีก่อน ใส่ <laughs> ผมนอนมันได้เศร้าไปเลย <laughs> เออ สุดยอดนะครับ
อื้อหือ กินพอแล้ว
นี่ละ
อื้อหือ สุดยอด
อร่อยในสามโลก
อุ้ย เอามาเนี่ย มีดมาฮ้องไอ้โต๊ะ
เดี๋ยวเราไปสมบูรณ์ก่อน อ่ะ ปิดแก๊สครับ ตัวนี้ครับ หน้าตาแกงเห็ดห้า หรือเห็ดตับเต่านะครับ ใส่ยอดใบมะเม่านะครับ ใส่น้ำยานางนะครับ เข้มข้น ครับ
สุดยอด
ตักแล้วครับ ให้สมบูรณ์มาพอดี วัดใจกันนะครับ กินกับยาฆ่าเชื้อเป็นไงพ่อง
จริงๆ อัน ใส่ข้าวทำด้วยนะ จันหม้อ
ข้าว
แม่น
ข้าวหยัง ข้าวสาร
ข้าวไอ้นั่นนะ
ข้าวสัก ข้าวก่อน
นั่นน่ะ
อี้
นั่นบ่ใจ้แหละ อันนั้นเห็ดตี้
เห็ดแดงมันก็
เห็ดตี้เห็ดดินพุ้น
ถ้าข้าวเปลือกนี่เปิ้นจะใส่ เออ ข้าวสุกนี่เปิ้นจะใส่ว่าทดลองว่ามันจะมีพิษก่อ
เออ
แม่นเนาะ
แต่มันออกดำมันกินบ่ได้
เออ
มันจะใส่มันจะเหนียวหน่อยอะ
นี่
นี่เอาละ ฮะ มันได้กินยา ยาฆ่าเชื้อไอ้
นะครับ เก็บบรรยากาศฝากเอฟซีนะครับ นั่งกินกันสักกำ
ลบอันหยังในประวัติ
มานะครับเด้อ เอฟซีครับ แกงเห็ดห้านะครับ เมนูตามฤดูกาล กินพอก่อนนะครับ เนาะ
ตีกันพอดีเหรอ
นี่เลย นี่ไงมันสูตรเนาะ
เนี่ยสูตร
สูตรพริกสด พริกขี้หนู
แกงลาว
ไปน้ำใบยะนาง
ไปพอดี
ทีมงานเขานี่มันต้องถามมาเข้า มาเข้า
ให้กินกับเดียว กินแล้วก็รับเลย
กินแล้วก็รับเลย
อ๋อ
กินเขา
เฮ็ด
กินน้อยไปหน่อยเนาะ
เดี๋ยวได้มาสักกระสอบเดี๋ยวพี่ หั่นกึ่ง หั่นกึ่ง ต้มจิ้มน้ำพริก
เนาะ
แหม หมูมีเลย ไปวะเนี่ย เว้ย ติ๊กน้ำมันไว้ใจไปแล้ว
หั่นกึ่ง หั่นกึ่ง ต้มให้มันกรอบ
ๆ ติ๊กน้ำ
จิ้มน้ำพริกเหรอ พริกห้าเหรอ
น่ากินแกงเห็ด
น้ำน้อยซ่า
ฮะ กินแกงเห็ดมันมียาฆ่าเชื้อหนูเนี่ย ยอมแต่
นะ ใส่ใบเมามานะ เหมาะกว่าอันนี้น่ะ ส้มป่อยนะ
มันเข้มข้นดี แล้วก็อันนี้ก็ มันออกส้มๆ เนาะ
แม่น
ใบเมานี่ส้มดีแต่ ถ้า
อัน
ใส่ต้มไก่กับเหมาะ
เอ้ย
บาอันนั่นมันบอกว่าจะเถิดนะ ว่าจู้มันบ่ไอ้นั่น เมา
แม่นง่าย
นั่นเนาะ เฮ้ย
มันนี่บอกป้าเออเนี่ย
ได้กินเมื่อแล้ว
มันได้กิน
ไปที่มา
อ๋อ แทบได้กินโดนหรอก
ติ
จะเป็นพระ
โอ้ ได้หลังคุณแล้ว แต่จบ ม.6 ใหม่ๆ อะ แต่เฮ็ดงานของใส่เขา
โอ้โห ติกิน
ถ้าเป็นพระ
บ่
น้ำ
เอ้า ไอ้บุญบอกจางแล้วอะแก
เดี๋ยวกะกำลังจะจัดการเนี่ย ฮ้อนไม่ฮ้อนเนี่ย
อากาศฮ้อนเนาะ
บ่มีข่าวเลยก็ว่าพายุเข้าเลย
บ่
ระ
ถ้ามันลมมาเนี่ยมันก็เย็นสบายอยู่นะ
ตะวันกำลังลงปุ้น
ใช่
กี้เนี่ย อ่ะ แกนไม้ขึ้นมาปุ้นนะ
อ๋อ พระจันทร์เต็มดวง
เข้าใจ ไอ้ข่าวอะ ฝนเข้าท่านะ ถ้าบ่มีพายุเข้าสักเดือนสองเดือน
ตาย
ตาย บ่เกินทั้งหมด
ใส่เหล้าขาวบึกๆ
เนาะ
บรรยากาศดีล้ำ โอ้ย มันลิ้นนักแต่
มันมีขีดอยู่แล้ว
เดี๋ยว
มีขีดอยู่
สูตร 100 อย่างเหรอ
100
185
185
ใส่เห็นหน่อย
ฮ้อนเหงาวะเนี่ยครับ
เอา
ถ้าตีเก็บหอยใกล้จนคนไปเก็บหอยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะ ลงน้ำเนาะ ตรงนี้น้ำก๊กผมได้ไปนะครับ เพราะว่า
น้ำเยอะ
บ่ฮู้น้ำนักบ่นักบ่ฮู้
เอาที่ขังบ้านมากินได้นะ ไม่ยาก
มันนั่นก้า มันของมันก้า
เต็มอะ มีติกินเนาะ
ฟังเสียงอุ่ยลื่นมากอะ อุ๊ มันมีหาไงเหรอแล้ว
มันกินกับปลาดูดนั่นไง
ไปว่างๆ นะครับ เอฟซี ถ้าหายจากอันนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวคงจะอันอย่างเหรอ
ป้ากันไหน
แป๋งอันนี้ได้ละเนาะ
แป๋งนี้แล้วแล้ว
เออ
แต่ตู้เดียว
เดี๋ยวจะประมาณวันเสาร์นะครับ เขาได้ลงมือกันแล้ว มันก็ฟังตอกเสาเข็มได้บ่ <laughs> เอฟซีนักอะ เอาแม็กหมอกปอกแป๋งหมอกหม้อเนาะ เออ กินแบบครอบครัวอยู่ทีมงานครับ หกเจ็ดคน อันนี้ก็แหมหนึ่งเมนูนะครับ ได้นำเสนอเอฟซีได้พอนะครับ เออ ใครจะมาแล้วเนาะ
มา
เมากะ
ฮะ
เมากะ
เมา เมาหัวตึงวันค่ำอะ <laughs> เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวใครชอบบรรยากาศแบบบ้านๆ อี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องก็คือช่องชีวิตคนนอก เอฟซี ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าวันพุธ วันฮือ วันหยุด อ๋อ โอเค วันเสาร์น่าจะเริ่มวางเสาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายอันทำให้เอฟซีได้พอตัวเองนะครับ แล้วขอบคุณจะนักนะครับ เอฟซี หลายๆ ท่านที่ตักมานะครับ ว่าจะสนับสนุนทีมงานเนาะ ขอบคุณ ณ ที่นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราปะกันใหม่ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย นี่ก่อน
เออ ครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
อยู่ ไอ้นี่ประเทศก่อน
บ่ได้เก็บมาอยู่ในรถมึงว่าบ่เก็บมาบ่กะ
อ่ะ
ไปเพิ่งเกิดมันจบ
เฮ้ก่อน